สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ครับผมลุงแม็คครับ
และป้าแนนซี่เองค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ฟังมาไขปริศนาสมุนไพรใกล้ตัวที่มีพลังล้นเหลือชนิดที่ว่า สมุนไพรคู่ครัวแต่พลังไม่คู่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
ใช่เลยป้าแนนซี่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกานพลูครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับกลิ่นหอมๆของมันในแกง ในขนมหมก หรือแม้แต่ในน้ำซุป แต่คุณจะเชื่อไหมครับว่าเจ้าดอกตูบแห้งๆเล็ก ๆ จากต้นกานพลูเนี่ย มันมีสรรพคุณทางยาซ่อนอยู่มากมาย ชนิดที่ว่าแค่เคี้ยวเพียงสองกลีบเล็ก ๆ ทุกวันตอนท้องว่างเนี่ย ร่างกายของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นชนิดน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับ
โอ้โห ลุงแม็คพูดมาแบบนี้ป้าก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยนะคะ
ไม่ใช่เวทมนต์หรอกป้าแนนซี่ แต่มันคือพลังธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในตัวมันครับ อย่างแรกเลยนะสำหรับใครที่กังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด หรือมีปัญหาเบาหวานเนี่ย กานพลูช่วยได้มากเลยครับ มันจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนทำให้ร่างกายนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น ลดภาวะดื้ออินซูลิน เหมือนกับว่ามันช่วยปรับสมดุลน้ำตาลให้กลับมาเป็นปกติได้เลยนะ มีงานวิจัยบอกว่าแค่กินกานพลูปริมาณน้อยๆ ทุกวันต่อเนื่อง 30 วัน ก็ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของเบาหวานได้แล้ว
ฟังดูดีต่อสุขภาพในระยะยาวมากเลยนะคะลุงแม็ค แล้วเรื่องระบบขับถ่ายล่ะคะป้าแนนซี่ได้ยินมาว่ากานพลูช่วยได้ใช่ไหมะ
ถูกต้องเลยป้าแนนซี่ การเคี้ยวกานพลูแต่เช้าเนี่ยนะ จะช่วยเพิ่มการผลิตน้ำลาย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการย่อยอาหาร มันยังช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ป้องกันอาการท้องผูกทำให้เราขับถ่ายได้เป็นปกติขึ้นเยอะเลยครับ แถมยังมีสารที่ช่วยเคลือบเยื่อบุในกระเพาะอาหาร และมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ไม่พึงประสงค์ในลำไส้ได้ด้วยนะ ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ ลองดูนะครับ
โอ้โห ดีเลยค่ะ ป้ามีปัญหาท้องผูกบ่อยๆ เลย แล้วเรื่องตับที่เขาว่ากันว่าเป็นอวัยวะสำคัญของเราล่ะคะ กานพลูช่วยอะไรได้บ้างคะ
สำหรับตับแล้วเนี่ย กานพลูมีสารสำคัญที่ชื่อว่ายูจีนอลซึ่งเป็นสารที่ช่วยปกป้องตับได้อย่างมหัศจรรย์เลยครับ มันช่วยส่งเสริมการสร้างเซลล์ตับใหม่ และยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษออกจากตับของเราอีกด้วยนะ ตับแข็งแรงชีวิตก็สดใสครับ
ว้าว อย่างนี้ต้องรีบหากานพลูมาลองแล้วค่ะ แล้วเรื่องช่องปากล่ะคะลุงแม็ค กานพลูขึ้นชื่อเรื่องปวดฟันนี่นา
ใช่ ถูกต้องเลยป้าแนนซี่ ถ้าใครเคยปวดฟันเนี่ยนะ แล้วลองใช้กานพลูอุดดูจะรู้เลยว่ามันเป็นยาชาธรรมชาติชั้นยอด มันช่วยบรรเทาอาการปวด ลดการอักเสบในเหงือก ป้องกันคราบพลัก และที่สำคัญคือช่วยขจัดกลิ่นปากไม่พึงประสงค์ได้ดีมาก กานพลูมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และแม้แต่กระทั่งปรสิตในช่องปากได้ด้วย นักวิจัยยังพบว่าการใช้น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรที่มีส่วนผสมของกานพลูเป็นเวลา 21 วัน สามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพเหงือก และลดแบคทีเรียในช่องปากได้อย่างชัดเจนเลยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะลุงแม็ค แล้วยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างคะ ที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ค่ะ
ยังมีอีกเยอะเลยครับป้าแนนซี่ กานพลูเนี่ยนะ อุดมไปด้วยแมงกานีสและฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเสริมสร้างความหนาแน่นของกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง ยิ่งกว่านั้น มันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สารยูจีนอลในกานพลูเนี่ยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่าเลยนะ ซึ่งเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระนี่แหละครับ ที่จะช่วยป้องกันเซลล์สามหาย ลดความเสี่ยงของโรคร้ายต่างๆ รวมทั้งมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งหลอง มะเร็งเต้านม และมะเร็งรังไข่ และที่สำคัญมากคือ โรคทุกชนิดมักจะเกี่ยวข้องกับการอักเสบ พอกานพลูช่วยลดการอักเสบได้ทั่วร่างกาย ร่างกายของเราก็จะมีโอกาสซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
คุณประโยชน์เยอะจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วที่ว่ามันช่วยเรื่องสุขภาพทางเพศชายได้ด้วยนี่จริงหรือเปล่าคะลุงแม็ค
จริงครับป้าแนนซี่ กานพลูมีบทบาทสำคัญในการช่วยบำรุงสุขภาพทางเพศชายอย่างเป็นธรรมชาติครับ หนึ่งในกลไกที่น่าสนใจคือ มันช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศชายทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารที่ชื่อว่าเบต้าแคริโอฟิลีนซึ่งช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล เมื่อความเครียดลดลง ฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรนก็จะมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีขึ้น และที่สำคัญ การนอนหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดีที่สุด ก็จะถูกสนับสนุนด้วยการที่กานพลูช่วยปรับสมดุลคอร์ติซอลในตอนกลางคืนด้วย ที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ การศึกษาบางชิ้นยังชี้ว่า ปัญหาเหงือกอักเสบเรื้อรังเนี่ยนะ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ได้สูงถึง 70%เลยนะครับป้าแนนซี่ เพราะแบคทีเรียจากช่องปาก สามารถเข้าสู่กระแสเลือด และก่อให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อหลอดเลือดเล็กๆ รวมทั้งที่อวัยวะเพศด้วย และกานพลูเนี่ยด้วยคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อและลดการอักเสบในช่องปาก มันจึงช่วยลดภาระการอักเสบโดยรวมของร่างกาย และปกป้องสุขภาพหลอดเลือดให้แข็งแรง เหมือนกับว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ปากจริง ๆ ครับ
ฟังดูลุงแม็คกานพลูนี่เป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ของดีต้องมีวิธีใช้จริงๆค่ะ แล้วมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ
นั่นแหละครับป้าแนนซี่ กินอย่างรู้ กินอย่างเข้าใจสำคัญที่สุดเลยครับ แม้กานพลูจะมีประโยชน์มหาศาล แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะหากใช้ในปริมาณมาก หรือใช้น้ำมันกานพลูแบบเข้มข้นครับ
อย่างแรกเลยที่ป้าได้ยินมาคือเรื่องเลือดออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สารยูจีนอลในกานพลูเนี่ยสามารถลดการแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีเลือดออกได้ในผู้ที่มีปัญหาเลือดออกง่าย และที่สำคัญมากๆ คือ ผู้ที่กำลังใช้ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ เพราะกานพลูอาจไปเสริมฤทธิ์ยาทำให้เลือดออกง่ายขึ้นจนเป็นอันตรายได้
โอ้โห อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องบอกคุณผู้ฟังให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วเรื่องตับที่ลุงแม็กบอกว่ามันช่วยบำรุงเนี่ย มีข้อควรระวังเรื่องความเป็นพิษต่อตับด้วยหรือเปล่าคะลุงแม็ก
มีครับป้าแนนซี่ แม้จะช่วยบำรุงตับ แต่หากได้รับสารยูจีนอลในปริมาณที่มากเกินไป โดยเฉพาะจากน้ำมันกานพลู ก็อาจเป็นพิษต่อตับอย่างรุนแรงได้นะ เคยมีรายงานว่าในกรณีที่รุนแรง อาจทำให้เกิดอาการชัก หรือแม้แต่กระทั่งโคม่าได้เลยนะครับ ดังนั้นปริมาณคือหัวใจสำคัญครับ เราแนะนำให้เคี้ยวเพียง 2-3 กลีบแห้งๆต่อวันก็พอครับ ไม่ควรทานมากเกินไปเด็ดขาด
ปริมาณสำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเรื่องผิวหนัง ช่องปาก หรือทางเดินหายใจด้วยไหมคะลุงแม็ก
มีครับป้าแนนซี่ สารยูจีนอลสามารถทำให้เกิดอาการแพ้ ระคายเคืองผิวหนัง หรือผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสได้ การใช้น้ำมันกานพลูแบบไม่เจือจางทาลงบนผิวหนังโดยตรง อาจทำให้ผิวบอบบาง และอาจทำลายเซลล์ผิวอย่างเป็นถาวรเลยนะ ส่วนในช่องปาก การใช้น้ำมันหรือสารสกัดกานพลูมากเกินไป ก็อาจทำให้เยื่อบุในปากอักเสบ มีอาการแสบร้อน ริมฝีปากแตก หรือทำให้ฟันผุได้ ใครที่กระเพาะอาหารบอบบาง ก็แนะนำให้หาอะไรรองท้องเบาๆก่อนเคี้ยวกานพลูนะครับ จะได้ไม่ระคายเคือง และสำหรับผู้ที่ชอบสูบบุหรี่กานพลูเนี่ยนะ ก็อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจ เช่นหายใจลำบาก ไอ หรือติดเชื้อในปอดได้ เพราะผงกานพลูจะถูกสูดเข้าไปในปอดโดยตรงครับ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะลุงแม็ก ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลย แล้วที่ลุงแม็กเคยพูดถึงประโยชน์ของกานพลูต่อสุขภาพทางเพศชายเนี่ย ป้าเคยได้ยินมาว่าบางตำราบอกว่ามันอาจจะทำให้หย่อนสมรรถภาพได้ด้วยนี่สิคะ ตกลงมันยังไงกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับป้าแนนซี่ มันขึ้นอยู่กับวิธีใช้ครับ แม้หลายคนจะยืนยันว่าการกินกานพลูช่วยบำรุงพละกำลัง และสมรรถภาพทางเพศชายได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องรู้คือ ครีมหรือโลชั่นสมุนไพรบางชนิด ที่มีสารสกัดหรือน้ำมันกานพลูเข้มข้น หากนำมาทาบริเวณอวัยวะเพศเป็นประจำ อาจส่งผลให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพและหลั่งเร็วได้ครับ ดังนั้นหากคุณผู้ชายท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัว หรือปัญหาการหลั่ง จากการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ควรหยุดใช้ทันทีนะครับ นี่จึงเป็นความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างการรับประทานกับการใช้ภายนอกครับ สรุปคือกานพลูเนี่ยนะ มีประโยชน์มากมายมหาศาลจริง ๆ ครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่เรื่องน้ำตาลในเลือด การย่อยอาหาร ตับ ช่องปาก กระดูก การอักเสบ ไปจนถึงการต้านอนุมูลอิสระ และการบำรุงกำลังชาย แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องใช้ให้ถูกวิธี และในปริมาณที่พอเหมาะ และถ้ามีโรคประจำตัวกำลังใช้ยา หรืออยู่ในช่วงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ต้องปรึกษาคุณหมอ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเสมอ จำไว้นะครับ ของดีต้องมีวิธีใช้
พูดถึงสมุนไพรใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามแล้ว ป้านึกถึงอีกหนึ่งอย่างขึ้นมาเลยค่ะลุงแม็ก นั่นก็คือใบหอมหรือกุยช่ายของเรานี่แหละค่ะ ในตำราโบราณของไทยและจีนเนี่ยนะเขาเรียกกุยช่ายว่า เขยเยืองถาว หรือหญ้าเสริมหยางเลยทีเดียว ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ
โอ้โห เคยเยืองเถาฟังดูน่าสนใจจริง ๆ ครับป้าแนนซี่ แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างครับป้าแนนซี่
ในทางแพทย์แผนโบราณ เขาเชื่อว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศชายโดยตรง และใบหอมเนี่ยมีรสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์อุ่น เข้าสู่เส้นลมปราณตับและไต คุณสมบัติหลักคือบำรุงไต ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและพลังงาน และช่วยขับพิษ พูดง่ายๆ คือมันช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศชาย เลยอาจช่วยเรื่องภาวะหย่อนสมรรถภาพได้ค่ะ
ฟังดูสอดคล้องกับหลักการแพทย์สมัยใหม่ที่เน้นเรื่องการไหลเวียนเลือดเลยนะครับ แล้ววิทยาศาสตร์ยุคใหม่เขาว่ายังไงบ้างครับป้าแนนซี่
วิทยาศาสตร์เขาก็ยืนยันว่าใบหอมไม่ได้ธรรมดาเลยค่ะ มันอุดมไปด้วยวิตามินสำคัญหลายชนิด ทั้ง A B C ใยอาหาร และแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และที่สำคัญคือสังกะสี ซิงค์ ซึ่งเจ้าสังกะสีนี่แหละค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าจำเป็นอย่างยิ่งต่อการผลิตฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรน นอกจากนี้ใบหอมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างฟลาโวนอยด์และสารประกอบซัลเฟอร์ ที่ช่วยปกป้องเซลล์ รวมถึงเซลล์อสุจิ และยังเชื่อว่าอาจช่วยป้องกันปัญหาต่อมลูกหมากได้ด้วยนะ
โอ้โห นี่มันผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยนะครับป้าแนนซี่ ทั้งภูมิปัญญาโบราณ และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แล้วเราจะใช้ใบหอมยังไง ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะลุงแม็ก กินสด เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและได้สารอาหารครบถ้วนที่สุด แต่บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นฉุน ก็เริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะ ดองเหล้า วิธีนี้เป็นที่นิยมมากค่ะ ใช้ใบหอมสดประมาณ 500 กรัม แช่ในเหล้าขาว 40 ดีกรี ประมาณ 1 เดือนก็ใช้ได้แล้วค่ะ ดื่มประมาณ 20-30 มิลลิลิตร วันละ 1-2 ครั้ง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต แต่ลุงแม็กคะ วิธีนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาความดันโลหิตสูง โรคตับ หรือกำลังใช้ยาอยู่ ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเด็ดขาด เพราะแอลกอฮอล์อาจมีผลข้างเคียง หรือทำปฏิกิริยากับยาได้ค่ะ ใส่ในโจ๊ก วิธีนี้ก็ดีค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือคนที่มีระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี ใส่ใบหอมลงไปตอนท้ายสุดของการทำโจ๊ก เพื่อรักษาสารอาหารไว้ค่ะ ผัดกับตับแพะหรือเนื้อแพะ อันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อในตำราเลยค่ะ เชื่อกันว่าช่วยเพิ่มหยางฉีและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้อย่างรุนแรง แต่ก็เพราะมันให้พลังงานร้อนสูงเนี่ยแหละค่ะ จึงไม่ควรกินบ่อยเกินไป แค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็พอ และคนที่มีอาการร้อนใน เป็นสิว หรือเป็นเบาหวาน ควรจำกัดการบริโภคด้วยนะคะ
ฟังแล้วก็น่าลองนะครับป้าแนนซี่ แต่มีข้อห้ามอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะลุงแม็ก ข้อนี้สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาด นั่นคือ ห้ามนำใบหอมไปผสมกับน้ำผึ้งเด็ดขาด ตามตำราโบราณถือว่าเป็นของแสลงกัน อาจทำให้ระบบย่อยอาหารปั่นป่วนได้ ถ้าอยากกินน้ำใบหอม ก็แค่ต้มแล้วกรองกากออก ดื่มน้ำที่เหลือตอนอุ่นๆ หรือเย็นก็ได้ค่ะ ปลอดภัยกว่าเยอะเลย
โอ้โห มีข้อห้ามที่ไม่น่าเชื่อแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วมีใครบ้างครับที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกับการใช้ใบหอม
มีค่ะลุงแม็ก คนที่มีอาการร้อนง่ายง่ายควรระมัดระวัง เพราะใบหอมมีฤทธิ์อุ่น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรือกรดไหลย้อน ควรเลี่ยงการกินสด เพราะอาจระคายเคืองเยื่อบุ ผู้ที่กำลังรักษาเบาหวาน โรคตับ หรือกำลังใช้ยาละลายลิ่มเลือด ยาลดความดันโลหิตสูง ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนใช้เสมอ เพราะใบหอมอาจมีผลต่อการเผาผลาญในร่างกาย หรือทำปฏิกิริยากับยาได้ค่ะ สุดท้าย ใบหอมยังเป็นของแสลงกับเนื้อควายด้วยนะคะ
โอ้โห สมุนไพรใกล้ตัว นี่มีเรื่องราวและข้อควรระวังเยอะแยะไปหมดเลยนะครับป้าแนนซี่
นั่นแหละค่ะลุงแม็ก กานพลูและใบหอมเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ของขุมทรัพย์สมุนไพรในบ้านเรา สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจร่างกายตัวเอง และถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยห้ามใช้เองเด็ดขาด ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ สมุนไพรเป็นแค่ตัวช่วยเสริมเท่านั้นนะคะ ต้องควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตอย่างถูกสุขลักษณะ นอนหลับให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับป้าแนนซี่ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เราอยากให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจว่า ภูมิปัญญาพื้นบ้านเนี่ยมีค่ามาก แต่การนำมาใช้ในยุคปัจจุบันต้องมีพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุดครับ วันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กก็ขอฝากเรื่องราวของกานพลูและใบหอมไว้เท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ และที่สำคัญกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในครั้งต่อไปครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ